มีผู้เข้าร่วม ประชุมประกอบด้วย ตัวแทนเด็ก สามสิบ คน ซึ่งเป็นตัวแทน ของเด็กจาก หก โรงเรียน โรงเรียนละ ห้า คน ผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้แทน ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน สี่สิบสี่ โรงเรียน การมอบทุนการศึกษา จำนวน สองพันหกสิบเก้า คน เป็นจำนวนงบประมาณ สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ซึ่งทั้งหมดเป็นเด็กที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ในพื้นที่ เขตพื้นที่ สำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทรา
ในวันนี้ครับ นอกจากนั้นก็ยินดีมากๆที่วันนี้ถือว่าได้ กลับมา เยี่ยมบ้านเก่านะท่านผอ.นะผมเคยเป็นผอ.เขตอยู่ที่นี่ อาคารหลังนี้เนี่ย ก็สร้างสมัยที่ผมอยู่แล้วก็เสร็จใหม่ๆก็เพิ่งได้ใช้ผมได้ใช้ ไม่กี่ครั้งเองครับซึ่งมาครั้งนี้ก็เห็นความเปลี่ยนแปลง ท่านผอ.ชื่ออะไรนะครับ เอ่ออะไร บรรจงเศรษฐ์นะครับ ท่านบอกว่าบรรจงเศรษฐ์ทรัพย์โสภาผมถามท่านเลยท่านเป็นอะไรกับปีชาทรัพย์โสภา ผมเชื่อว่าหลายท่านที่นั่งอยู่ที่นี้คงไม่ลืมท่านนี้ปีชาทรัพย์โสภา เป็นนักประชาสัมพันธ์ของกรมประชาสัมพันธ์ที่เสียงสุดยอดมากครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านเป็นพิเศษที่ท่านได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการพัฒนา ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สองพันหกสิบเก้า คนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาฉะเชิงเทราเขตสองจำนวน สี่สิบสี่ โรงครับท่านผอ.ครับอยากจะเรียนว่าเขตสอง ฉะเชิงเทรามีพื้นที่การศึกษาทั้งหมดสามเขต ประถมสองเขตมัธยมหนึ่งเขต แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า ความแตกต่างของทั้งสามเขต มีความแตกต่างมาก
นั้นเราจะมีกระบวนการตรวจสอบภายใน เราจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับเด็กนักเรียนที่ได้
เรียน และท่านผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่าน บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่มารับทุนในวันนี้ทุกทุกคนนะคะ ดิฉันดุจดาวศิริวาลในฐานะผู้แทน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง มีความยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการที่ท่านมามอบโอกาสที่ดีๆให้กับเด็ก และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง จำนวน สองพันหกสิบเก้า ราย
เชิญครับ พูดคุยได้นะ ขออีกแปดคนนะครับโยม